ครับสวัสดีครับวันนี้ศิลป์ไทยวัตบุชิก็จะมาพี่น้องเพื่อนๆนักกีตาร์เกากีตาร์แบบบ้านๆนะครับ เราจะมาฝึกด้วยการเล่นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับหนึ่งชั้นหรือเอทโน้ตนะฮะ หนึ่งตัวเท่ากับ หนึ่งส่วนสองจังหวะหรือครึ่งจังหวะถ้าสองตัวก็คือ หนึ่งจังหวะนั่นเองเราก็ต้องนับเป็นหนึ่งและใช่ไหมครับ อธิบาย ง่ายๆผมจะเริ่มจากคอร์ด C นะครับ คอร์ด C A minor D minor จี เซเว่น ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับที่เราจะสอนการเกาเทคนิคการเกาง่ายๆแบบนายศิลป์นะครับ แบบง่ายๆก็คือเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามเบส เบสก็คือนิ้วโป้งเล่นคอร์ด C นะครับผมยกตัวอย่างคอร์ดเดียวก่อนนะครับคอร์ด C นะครับ เบส สาม สองก็คือนิ้วชี้เล่นบนสายที่ สาม สาม สอง นิ้วกลางเล่นบนสายที่สอง สามกลับมาที่นิ้วชี้บนสายที่สาม เบสสาม สอง สาม หนึ่ง หนึ่งก็เป็นนิ้ว นางเนาะ เห็นไหมครับเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สองก็เป็นนิ้ว กลางเนาะก็เล่นบนที่สายที่สองนะครับ เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามเบส เราจะเปลี่ยนคอร์ดที่เบสนะครับ เราจะเล่นคอร์ดวนเป็น C ลองเล่นตาม metronome ลองดูนะครับ ผมตั้งไว้สัก tempo ไว้สัก หกสิบสองเพื่อฝึกช้าๆนะครับ เดี๋ยวนะครับผมแป๊บเดียวผมตั้ง ห้องละสี่จังหวะก่อน C เล่นเบสตัว A สายห้านะครับ A minor D เล่นสายเบสตัว D สายเปิด G ก็โต๊ดตัว G นะครับเบสที่สาม กลับมา C A minor D minor ความหมายคือเบสตัว C ครับตัว C เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามเบสก็เปลี่ยนเป็น A minor เล่นโน้ต สายที่ห้าสายเปิด พอ D minor แล้วก็เล่น เปลี่ยนเหมือนเดิม สายที่สี่สายเปิดโน้ตตัว D D dog หรือตัวเลนั่นเองครับ จี เซเว่น ก็โน้ตตัว G อ่ะลองฝึกให้เร็วขึ้น ผมจะปรับ tempo ให้มันสักเร็วขึ้นมาสัก แปดสิบ เจ็ดสิบสักแปดสิบเนาะ เอาเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกก็แล้วกันเพื่อนๆจะได้ฝึกเร็วขึ้นมาอีกหน่อยนึง ง่ายๆนะครับก็ลองฝึกดูนะครับเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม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 เบส นะหนึ่งและสองและสามและสี่และ พอและแล้วก็เปลี่ยน แบบนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และ เปลี่ยน ก็เริ่มใหม่อีกครับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง ลองดูครับฝึกตามนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมบ้างนะครับ จะได้ มีสาระดีๆในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ